ไม่นะไมเนอร์เปิดประตูให้พี่ด้วยไมเนอร์โอ้ยแกเป็นใครเนี่ย
ฮ่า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 
ออกไปอย่ามายุ่งกับฉันนะออกไปอย่ามายุ่งกับฉัน
ฉันคือแอมบูชยังไงล่ะ ฮ่าฮ่า
โอ้ย เอ้ยฉันรู้สึกไม่ดีเลยโอ้ยจะอ้วกโอ้ยรู้สึกเวียนหัวแกเป็นตัวอะไรอ่ะ อย่าทำอะไรฉันเลย
ในอีกไม่ช้าแกก็จะกลายเป็นแอมบูชเหมือนฉันยังไงล่ะแกต้องทำงานรับใช้ฉันที่โรงแรมนี้ไปตลอดชีวิตฮ่าฮ่าฮ่า
ตลอดชีวิตเลยเหรอฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะโชว์ที่ฉันเป็นมนุษย์ฉันไม่ใช่ปีศาจเหมือนพวกแก
เอาล่ะภารกิจแรกของแกก็คือการไปแกล้งเพื่อนๆของแกยังไงล่ะ
แกล้งเพื่อนๆเหรอ ตัวเมื่อกี้เป็นตัวอะไรกันเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสัตว์ประหลาดของที่นี่สินะแล้วติดอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยจำได้ว่า นั่งดูทีวีอยู่แล้วมาติดอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ยแกล้งเพื่อนๆเหรอแปลว่าตอนนี้ฉันมีพลังของ Ambush อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยพลังทำอะไรได้นะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ Ambush นายอีกแล้วเนี่ย
โอ้ฉันลืมนะ
อะไรอ่ะ
พลังของแอมบูช
อุ้ย ว้าวสุดยอดไปเลยต้องแกล้งต้องทำจริงๆเหรอเนี่ย ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ทางออกปรากฏขึ้นมา อะนั่นไงทุกคนทางออกไว้เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวนะตัวอะไรวะ ตัวเดียวอ่ะ ไปแล้วนะย่า เฮ้ยฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยฮึบ
พี่แซมเราจะออกจากที่นี่ยังไงดีอะ
นั่นสิ ออกไม่ได้เลย ไปทางไหนดีอะมีทั้งสามประตู
ลองประตูนี้ก่อนไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยฉันไม่อยากทำร้ายพวกนายนะแต่พวกนายก็ทิ้งฉันเอาไว้อะ
ห้องนี้ไม่มีอะไรอะเราไปดู
ไปห้องต่อไปดีกว่า โอ้โห
โอ้ย
มืดจัด
มืดตื่อเลย
โอ้ Ambush ทำได้ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย ฮึบเฮ้ยนี่ห้อง
เฮ้ย
เอาไปแอบ
อย่าไปเปิดเดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มา
ดนตรีนี่นะฮึบ ได้เวลาของฉันแล้วล่ะ
นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นสิ ไปห้องต่อไปดีกว่า
ย่า
เฮ้ยโอ้
เอ้ยเอ้ย อย่าทำอะไรฉันเลย
ย่า
ย
ย่าแกบังอาจมาทำร้ายฉัน
พี่จ๋า โอ้ยโอ้ย
ย่า
โอ้ย
ย่า
โอ้ย
ย่า
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายซะ ตายซะเพื่อแค่นี้คงจะพอสินะเฮ้ยแค่นี้ก็จะกลัวหัวหดกันหมดแล้วเฮ้ยกลับไปดีกว่า เฮ้ยฉันทำสำเร็จแล้วล่ะแล้วพวกนี้ใครกันเนี่ย
อ๋อนี่คือสกีดและนี่ก็คือซีกยังไงล่ะต่อไปเจ้าต้องทำตามคำสั่งของสกีดแล้วก็ซีกนะ
คำสั่งเหรอ
ใช่
ไม่หรอกฉันไม่ทำตามเจ้าปีศาจอย่างพวกแกหรอกฉันไม่อยากจะทำร้ายมนุษย์ด้วยกันแล้วเว้ยฉันยังไม่ใช่ปีศาจ 100% น่ะ
ก็ ถ้ามันไม่ทำตามคำสั่งก็ฆ่ามันได้เลยนะเพื่อนๆ
ได้เลยเพื่อน
เฮ้ย แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
ตามคำสั่งไงล่ะ
นี่นายต้องไปทำกับดักอ่ะฉันว่านายต้องแกล้งเพื่อนๆนายอีกเยอะเลยล่ะ
กับดักเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วฉันต้องไปทำกับดักที่ไหน
ห้องดนตรียังไงล่ะ
ห้องดนตรีเหรอโอเคได้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปทำที่นั่นแหละทำเดี๋ยวนี้เลยฮึบ
โชคดีนะเจ้ามนุษย์
พวกเราจะคอยจับตาดูนาย
โอเคเพื่อนๆยังอยู่ที่ห้องดนตรีสินะแผนการแรกคือต้องไล่เจ้าพวกนี้ก่อนย่า ฉันมาแล้วไปออกไปซะ
โอ้ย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 
ออกไปซะออกไปซะ
อย่าทำให้ฉัน
ออกไปซะ โอเคทางสะดวกแล้วต้องทำตรงนี้สินะ โอเคในที่สุดก็สร้างสำเร็จแล้วไปแค่ต้องหาเหยื่อสินะจะเป็นใครกันนะสองคนนั้น
ไมเนอร์แอบในตู้เหรอ
เออแอบในตู้ดีกว่าพี่น่าจะปลอดภัยกว่า
โอเคโอเคโอเคแอบแอบแอบ
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยงั้นแหละในเกมดอ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วโอ้ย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 
โอ้ยไอ้ไงอ่ะโอ้ย
แกจะหนีไปไหน
เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วโอ้ยโอ้
รอด้วยรอด้วย
แกเป็นคนทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้
ยเจ๊แม่
นี่ไงปิดประตูอัดเลยจ้าเฮ้ยเงียบแล้ว
คิดว่าฉันตามมาไม่ได้เลยไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตามมาถึงห้องนี้แล้วโอ้ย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 เออแอบไหนต่อละแอบไหนต่อโอ้ยโอ้ยมันกลับมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้ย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  วิ่งก่อนวิ่งก่อน
<laughs> จะไปไหนฉันก็ตามฆ่าพวกแกได้ตลอดแล้วนะ
มันอยู่ไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว ไม่เห็นอุ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ด้านล่างอยู่ด้านหลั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 ง
โคตรน่ากลัว
นี่เจ้าไมเนอร์แกเข้าห้องดนตรีไปซะเจ้าไมเนอร์
โอ้ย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 
แอบก่อนปิดประตูปิดประตู
แอบในตู้ดีกว่า เฮ้ยพี่ผมจะตายแล้วอ่ะ
อุ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวพี่แทงให้
เฮ้ยมันกลับเข้ามาในห้องนี้เลย
นี่
มันตามเข้ามาในตู้แล้ว
เสร็จฉันล่ะ
เฮ้ย
<laughs> หรือแกจะเป็นลายต่อไปล่ะ
ไม่เอาอ่ะไปแล้ว
เสร็จไปแล้วหนึ่งลายโอเคต้องรีบกลับไปรายงานโอเคขอปิดกับดักไว้ก่อนฉันขอกลับไปรายงานก่อน ฉันกลับมาแล้วล่ะพอดีว่าฉันเพิ่งฆ่ามันไปหนึ่งคนนะเจ้ามนุษย์กระจอกพวกนั้นนะ
โอ้
<laughs>
การออกมา
ข้าจะชอบมันจริงๆเจ้ามนุษย์คนนี้เนี่ย
ข้าก็ชอบมันเหมือนกัน
เออเป็นไงล่ะเพื่อน
ตอนนี้ข้าไม่ใช่มนุษย์ข้าคือ Ambush และข้าแข็งแกร่งมากเลย
ข้ามีอะไรให้ไปจัดการไอ้ตัวที่เหลือซะ
ได้เลยท่าน Ambush
เออไมเนอร์ไม่น่าเลย
เจอแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ลายต่อไปจะเป็นแก
ไม่เอาใจเย็น
เพราะว่าแกไม่ช่วยฉันเอ้ยปวดหัว
ก่อน เฮ้ยขอโทษ
เอ้ยทำไมปวดหัวขนาดนี้เนี่ย
เป็นไรอ่ะ เป็นไร เปิดประตูก่อนอุ้ยตัวอะไรวะน่ะโคตรน่ากลัว
ฉันจะฆ่าแก
อุ้ยอุ้ยร้อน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 
อย่าจะหนีไปไหน
โอ้ยร้อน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 อย่าไว้ชีวิตผมเลยไว้ชีวิตผมด้วยโอ้ตัวอะไรโคตรน่ากลัวอุ้ยอุ้ยร้อน
จะหนีไปไหน จะตามทันแล้วนะ
ปิดประตู ใจเย็นใจเย็นอุ้ยตัวโคตรน่ากลัวตัวโคตรใหญ่ตัวอะไรวะเนี่ย
อย่า
โอ้มีหมดทั้งไฟทั้งสายฟ้าอยู่ไงอะใจเย็นครับพี่คุยกันก่อน ร้อนตูดผมจะไม่ยอมตูดดำอุ้ยใกล้ถึงแล้วใจเย็น
เฮ้ยจะหนีไปไหน
โอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยโอ้หน้าก็น่ากลัวอุ้ย
จะหนีไปไหน อย่า
ใจเย็นอุ้ยจะตายจะตายอุ้ยร้อนร้อนร้อนใจเย็นเราคุยกันก่อนใจเย็นโอ้น่ากลัวจริงปากพ่นไฟได้ด้วยโคตรโหดโคตรอันตรายโคตรน่ากลัว
อยากจะหนีไปไหน
โอ้ยจะหนีพ้นแล้วจะหนีพ้นแล้วหนีพ้นแล้วเอ้ายังไม่พ้น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ทุกคนโคตรน่ากลัวเอ้ยติดติดติด อย่าทำอะไรฉันเลยโอ้โหตรงนี้ไปไงเนี่ยต้องกระโดดสินะปึ๊บโอเค
ไปไหน
กระโดดพ้นโอ้ยโอ้โหกระโดดมาได้ด้วยโคตรเก่งเลยผีอะไรวะเนี่ยโอ้ยปึ๊บปึ๊บโอ้ตัวแค่มีแค่นั้นแต่ยังมีสมองกระโดดมาได้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโคตรน่ากลัว
เรือ
วิ่งก่อนวิ่งโอ้โหไฟก็ร้อนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาออกไปออกไปออกไปโคตรน่ากลัวน่ากลัวผีกระไทยอีกอย่าเข้ามา กลัวกลัวกลัวจ้าไปแล้วจ้า
อ่าฮะในสุดท้ายก็ฆ่าแกได้นะฮ่าแกออกไปไม่สำเร็จฮ่า Ambush ชนะ